โดนดิโอ้โหโดนเลย ตัวแรกครับเท็กซัสริก โดน โดน โดนแล้วโอ้โห กัดกระชากเลยทีนี้เอา ลองดูครับ ตะลุย ฝ่าดงป่ามา รกมากนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ออกนะวันนี้ แต่ทีนี้มัน ฝนไม่ตกนะ เลยมา กะว่าจะมาลองดู น้ำมันลดเกือบจะแห้งหมดแล้วนะ ปลาน่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวเรา ลองมา เท็กซัสริกดูนะวันนี้ เท็กซัสริก ปลาขึ้นเยอะ ลองดู โดนดิ โดนเลยเลย ตัวแรกครับเท็กซัสริก โอ้โห มาเลยครับ โอ้โหดู ใสสวยเลยครับผม ห้าหกเจ็ดขีดได้เลยครับผมโอ้ใสสวยเลยครับผมเท็กซัสริกนะดู เข้าไปเกือบเต็มคอเลยครับผมโอเคครับผมกับผลงานเท็กซัสริกนะ น้ำมันกำลังจะลดแล้วนะครับผมดูน้ำ น้ำแบบเหลือน้อยๆนะครับผม เดี๋ยวลองตามกันต่อครับผมสุดยอด yes อีกต่อครับผม <laughs> เท็กซัสนะ เพิ่งลองมาหัดนะครับกะว่าจะมาลองนะ ก็ไม่คิดว่ามันจะได้ตัวนะโอเคครับลุยต่อปะสุดยอด น้ำมันน้อยนะ เราไม่เห็นตัวเรา ไปครับ อู้อู้ กัดใกล้ๆเลยส่งไม่เต็มนะ อู้ หืม เสียดาย มีไซส์ด้วยนะแต่น่าจะตัวเล็กกว่าตัวแรกครับเมื่อกี้ ไม่ไม่ไม่ กัดแบบใกล้ๆเลย ไม่คิดว่ามันจะกัดใกล้ขนาดนี้ ผมก็ยังไม่เซียนนะ <laughs> ลองดู <laughs> ลองหัดเล่นดูก่อน วิ่งย้อน หาย ขยับฝั่งนั้นดู เบาๆนะ เพราะว่าเผื่อมันตกใจ ลองไล่ไป กัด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  ย้อนไหม ย้อนย้อนย้อน โอ้ ปลาเข้าวันนี้ ย้ายหมายไปอีกนิดนึงนะมันเงียบนะครับผม พอมีเวลาเล่นอีกนิดหน่อยครับผมไปลุย หืมกัดไม่โดน โดน โดนเลยครับโอ้โหกัดกระชากเลยตัวนี้ ตัวใหญ่เลยเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับตัวที่สอง โอ้โห โอ้โห ใสสวยเลยครับผม โอ้ ผมว่ามีแปดเก้าขีดได้เลยนะตัวใหญ่มาก สุดยอดแล้ว ใสสวย กัดกระชากเลยครับไม่ได้ส่งเลย ถือว่ามีผลงานเลยนะครับผมมีตัวใหญ่เลยเดี๋ยวตามหากันต่อครับยังพอมีเวลานะโอเค พอมีเวลานะ ใช้แบบเท็กซัสริกนะครับ ตะกั่ว ประมาณสามกรัม ตัวนี้ โอ้ ส่งยาวไม่ได้ครับ อุปสรรคเยอะโดนหลุดเลยครับตัวที่สาม เสียดายโอ้ ไม่ไม่ เสียดายมาก โดน ตัวที่สามจนได้โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ กัดกระชากเลยครับ ตัวนี้ จะกลับแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ส่งเลย ใส่แบบเท่าๆกันเลยนะ ดู กัดฟ้าลั่นครับเจิกเบตนะ แย่ หายเหนื่อยครับผมมีกำลังใจ <laughs> ผลงานวันนี้ก็โอเคเลยนะครับมีทั้ง กัดนะครับหลุดนะครับได้มาสามนะครับหลุดไปประมาณสองตัวนะ โอเคเลยครับสำหรับทริปนี้นะมีตัวไซส์ดันรูเลยครับ ตัวที่สามแล้วผมก็คงกลับเลยนะครับเพราะว่าจะมืดแล้วโอเคครับผม เย้ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับทริปนี้ก็คงขอตัวลาไปเลยนะครับผมยังไงเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมเย้